ช่วงพีคสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 คงเป็นในช่วงของปี 1942 ถึงปี 1944 เมื่อการต่อสู้ในยุโรปดำเนินไป กองกำลังของฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังเผชิญกับความท้าทายอันน่ากลัวของนาซีเยอรมัน เมื่อกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างชั้นกันเกินไป ฝ่ายสัมพันธมิตรจึงต้องการกลยุทธ์ใหม่ หากพวกเขาต้องการจะเปลี่ยนกระแสของสงคราม นี่คือเรื่องราวของหน่วยทหารหน่วยหนึ่งในตำนาน ที่ช่วยเปลี่ยนกระแสของสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปตลอดกาลพวกเขาเหล่านี้เป็นใคร และทำได้อย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ กองบัญชาการทหารพิเศษที่ 23 หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อกองทัพผี หรือ Ghost Army หน่วยลวงตาทางยุทธวิธีของกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพผีถูกสร้างขึ้นโดยนักวางแผนของกองทัพสหรัฐ ราฟ อิงเกอร์ชอล และบิลลี่ แฮร์ริส ที่นำทีมโดยพันเอก แฮร์รี่ รีเดอร์มีแรงบันดาลใจมาจากหน่วยของอังกฤษที่ได้ฝึกฝนเทคนิคการหลอกลวงสำหรับปฏิบัติการเบอร์แทรนระหว่างการรบที่เอลอาลาเมนในปลายปี 1942 Ghost Army เป็นหน่วยที่ได้รับการสนับสนุนให้ใช้สมองและพรสวรรค์มากกว่ากำลัง ซึ่งหลายคนในหน่วยนี้ไม่ได้เป็นทหารและไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของกองทัพอีกด้วย พวกเขาได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนสอนศิลปะ เอเจนซี่โฆษณา และอาชีพอื่นๆ ที่ทำงานในด้านของความคิดสร้างสรรค์ในชีวิตพลเรือน ดังนั้นทหารของกองทัพผีส่วนมากก็คือศิลปิน สถาปนิก นักออกแบบ นักแสดง นักออกแบบฉาก วิศวกร จนไปถึงนักกฎหมาย กองบัญชาการทหารพิเศษที่ 23 มีทหารเพียงแค่ 1,100 นายแต่กองกำลังชุดนี้ได้ใช้ยุทโธปกรณ์ที่กองกำลังอังกฤษเป็นผู้บุกเบิก เช่นรถถังและปืนใหญ่จำลอง เครื่องบินปลอม ลำโพงขนาดใหญ่ที่ใช้กระจายเสียงคนและปืนใหญ่ โดยหน่วยนี้ประกอบขึ้นด้วยหลักๆ 4 ทีม ได้แก่วิศวกรต่อสู้ที่ 406 วิศวกรอำพรางที่ 603 กองสัญญาณพิเศษที่ 3132 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองสัญญาณพิเศษ มาเริ่มต้นกันที่หน่วยแรก วิศวกรอำพรางที่ 603 ชายหลายคนในหน่วยนี้คือศิลปิน ซึ่งถูกคัดเลือกมาจากโรงเรียนสอนศิลปะในนิวยอร์กและฟิลาเดลเฟีย พวกเขารับผิดชอบในการสร้างภาพลวงตา ด้วยการติดตั้งรถถัง ปืนใหญ่ รถจี๊ป รถบรรทุก และเครื่องบินปลอม ที่เป่าลมด้วยเครื่องอัดอากาศ แล้วตั้งใจอำพรางอย่างไม่สมบูรณ์ เพื่อให้หน่วยลาดตระเวนทางอากาศของเยอรมันมองเห็นได้ซึ่งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พวกเขาสามารถสร้างสนามบินจำลอง อาคารที่พัก ปืนใหญ่อัตราจร กองรถถังจำนวนมาก และเก็บรายละเอียดดี ไปถึงขั้นที่มีเสื้อผ้าปลอมแขวนอยู่บนราวตากผ้า ลำดับต่อมากองสัญญาณพิเศษที่ 3132 ภายใต้การดูแลของพันเอกฮิวสตัน ไลลี่ หน่วยนี้จะรับผิดชอบเกี่ยวกับการหลอกลวงด้วยเสียง ด้วยความช่วยเหลือจากทีมวิศวกรจากเบลแลบทีมงานจาก 3132 เดินทางไปยังฟอร์ตน็อกซ์เพื่อบันทึกเสียงของหน่วยยานเกราะและหน่วยทหารราบ ลงในชุดเอฟเฟกต์เสียง แล้วนำมาใช้ในยุโรปสำหรับการหลอกลวงแต่ละครั้ง เสียงที่ถูกบันทึกมาสามารถผสมกันเพื่อให้ตรงกับสถานการณ์ที่พวกเขาต้องการให้ศัตรูเชื่อ พวกเขาบันทึกด้วยเครื่องบันทึกเสียงแบบมีสายที่ทันสมัย จากนั้นจึงเล่นด้วยเครื่องขยายเสียงที่ทรงพลัง และลำโพงที่ติดบนรถ Half Track ซึ่งเสียงที่ถูกปล่อยออกไปจะได้ยินห่างออกไปไกลถึง 15 ไมล์ มาถึงหน่วยสุดท้าย หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองสัญญาณพิเศษ พวกเขาเหล่านี้รับผิดชอบการหลอกลวงนาซีเยอรมันทางวิทยุ โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้สร้างโครงข่ายการสื่อสารปลอม ผ่านการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่วิทยุจากหน่วยงานจริง พวกเขามีทั้งออเปอเรเตอร์ รหัสมอร์สต่างๆ เหมือนกับที่ใช้งานจริงๆในสนามรบ ผู้ปฏิบัติงานของกองสัญญาณจะเลียนแบบรูปแบบของผู้ปฏิบัติงานจริงที่ศัตรูเคยดักจับได้ และเพื่อเสริมเทคนิคการหลอกลวงให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น กองทัพผีจึงมักจะใช้การแสดงละคร เรียกรวมๆกันว่าการสร้างบรรยากาศ สิ่งเหล่านี้รวมไปถึงการจำลองหน่วยจริงๆ ที่นำไปใช้ที่อื่น โดยการใช้เครื่องแต่งกายของแผนกต่างๆ การทาสีที่เหมาะสมบนยานพาหนะ และให้แต่ละกองร้อยประจำการราวกับว่าพวกเขาเป็นกองบัญชาการกองร้อยซะเอง เพื่อความแนบเนียนของหน่วยทหารผี รถบรรทุกแบบเปิด หรือรถบรรทุกที่มีหลังคาคลุมไม่กี่คัน จะมีทหารเพียง2คนที่นั่งอยู่ด้านท้าย บริเวณที่นั่งท้ายสุดของรถทำให้ดูเหมือนรถเต็มไปด้วยทหารราบ และพวกเขาจะขับรถเป็นขบวนยาว ไปประจำการที่ทางแยก โดยสวมเครื่องแบบของกองพลที่เหมาะสม โดยจะมีบุคลากรบางคน แต่งกายเป็นนายพลกองพล กับเจ้าหน้าที่ประจำการที่ไปเยี่ยมเยียนเมืองและเมื่อเจ้าหน้าที่หรือหน่วยสอดแนมของข้าศึกน่าจะเห็นพวกเขา รถถังและปืนใหญ่จริงบางส่วน จะถูกขยับเป็นครั้งคราว เพื่อทำให้หุ่นจำลองในระยะไกลดูสมจริงยิ่งขึ้น เมื่อกองบัญชาการทหารพิเศษที่ 23 ถูกนำมาใช้จริงในสงคราม หน่วยทหารนี้มีค่ายทหารอยู่ที่แคมป์ฟอเรสต์ รัฐเทนเนสซี และก่อตั้งขึ้นอย่างสมบูรณ์ที่แคมป์พายนิวยอร์ก ปัจจุบันคือป้อมดรัม ก่อนจะออกเดินเรือไปยังสหราชอาณาจักรในต้นเดือนพฤษภาคม ปี 1944 ในอังกฤษหน่วยนี้มีฐานที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองสแตนฟอร์ด ริมแม่น้ำเอวอน และในที่สุดกองทัพผีก็ได้เข้าร่วมปฏิบัติการฟอร์ติจูด การหลอกลวงในวันดีเดย์ของกองกำลังยกพลขึ้นบก ที่กำหนดไว้สำหรับปาสเดอกาเร่ในฝรั่งเศส โดยที่กองทัพผีจะมีหน่วยวิศวกรต่อสู้ที่ 406 ซึ่งจะเป็นทหารจริงๆ คอยรักษาความปลอดภัย กองทหารผีบางส่วนเดินทางไปที่นอร์มังดี 2 สัปดาห์หลังจากวันดีเดย์พวกเขาสร้างการหลอกล่อที่ท่าเรือมัลเบอรี่ในตอนกลางคืนโดยใช้แสงไฟเพื่อดึงให้ปืนใหญ่ของเยอรมันเปลี่ยนเป้าหมายออกจากพื้นที่จริงหลังจากนี้ด้วยความเฉลียวฉลาดพวกเขาสามารถจับทหารเยอรมันที่ป้องกันเมืองเบรสในฝรั่งเศสเอาไว้ได้โดยใช้วิธีการหลอกล่อที่ถนัดว่าพวกเขามีกองกำลังขนาดใหญ่กำลังล้อมทหารเยอรมันไว้หมดแล้ว เมื่อกองทัพพันธมิตรเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกหน่วยหลอกลวงก็มาตั้งฐานอยู่ในลักเซมเบิร์กจากจุดที่กองทัพเข้าร่วมในการหลอกลวงการข้ามแม่น้ำรูตามแนวมายิโนป่าเฮิร์ตเกนเพื่อดึงกองทหารเยอรมันออกจากสถานที่จริงที่พวกเขาจะข้ามแม่น้ำและในที่สุดฝ่ายสัมพันธมิตรก็พากันข้ามแม่น้ำไรน์ครั้งใหญ่ได้สำเร็จ เรื่องราวของ Ghost Army ถูกเก็บเป็นความลับฝั่งใต้ดินนานกว่า 50 ปีหลังสงครามจนกระทั่งมันได้ถูกเผยแพร่ในปี 1996 และในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022 สมาชิกของ Ghost Army ได้รับรางวัลเหรียญทองจากรัฐบาลแห่งสหรัฐมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ Ghost Army ทิ้งเอาไว้ยังคงถูกเล่าขานสืบมาจนถึงทุกวันนี้ในด้านของความคิดสร้างสรรค์กับความเฉลียวฉลาดที่ช่วยเปลี่ยนกระแสของประวัติศาสตร์และตำนานของพวกเขาจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับทหารในรุ่นต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ